สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามพระอาจารย์วัดป่าพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างกำแพงแบบนี้พี่น้องนี่แนวทางวัดป่าพี่น้องเพิ่นกำลังสร้าง แล้วแต่ญาติโยมหรือ FC ผู้ใดที่เพิ่นโอนเงินมาพี่น้องก็ได้เอาเงินปัจจัยมาให้เพิ่นแล้วก็ได้เพิ่นก็เฮ็ดสร้างกระดานเองพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดกระดานเองสองคนพี่น้องนี่สร้างกำแพงเด้อพี่น้องเด้อ
FC ไม่ออกนามนะคะ200นะคะ คุณ
พรหมสวรรค์ อ่อนโพธา
400 บาท แล้วนนทิยาสมทบ500เป็นเงิน 1,100 นะคะ
สาธุสาธุรับแล้วนะ
นะคะ นะคะ
เจริญสุขเจริญพรเจริญธรรมเด้อโยมเอ้ยอยู่กลางป่ากลางโคกก็มีเทวดานางฟ้าแล้วมองเห็นเนาะอาจารย์ก็เฮ็ดไป พัฒนาไปพัฒนาวัดพัฒนาว่าก็บ่อยากให้ญาติโยมเดือดร้อนอะไรดอกได้เท่าใดก็สร้างเท่านั้นละ
ค่ะ
อาจารย์ได้น้อยสร้างน้อยมาหลายก็พิจารณาอีกอย่างหนึ่งเฮ็ดไป
จังคุณในพรมสวรรค์เนี่ยเพิ่นก็บอกว่า
เออ
พระอาจารย์ที่ไม่มีโซลาร์เซลล์ใช้ให้มอบวัดนั้นก็คือวัดนี้นะคะ
เออวัดเนี่ย
ที่ว่าบ่มีไฟฟ้าที่ใช้โซลาร์เซลล์อยู่
โซลาร์เซลล์
นะคะ แล้วก็บางคนเพิ่นก็อยากซอยเฮ็ดกำแพงแต่ว่าแนวทางเฮาก็บ่เข้าดอก
เออ <laughs> เออ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้คิดถึงแนวทางดอกเพิ่นอยากซอยอยากร่วมทำบุญเอาเงินฝากไว้
ดีดีสาธุสาธุ
ซอยเฮ็ดกำแพงทีละนิดทีละหน่อย
นี่ล่ะ
แต่ว่าแนวทางนี่งวดนี้ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์มีแล้วบ่คะ
เออ เออมื้อนี้ก็ขึ้นมาละมาเฮ็ดงานซอยกันน่ะก่อกำแพงกันละ
อืม
ได้เงินมาก็ให้ลูกน้องคือเก่าหั่นละ <laughs> ให้สร้างลูกน้องมีน้ำจิตน้ำใจเล่าขึ้นมาซอย
อ๋อบ่ได้มีค่าสร้างแม่นบ่ค่ะ
สร้าง ค่าสร้างเพิ่นก็แพงโพดก็เลยเอาเฮ็ดเอาล่ะนิ่งสนอกเฮ็ดซอยกันเฮาสนอกเมื่ออาจารย์ก็เฮ็ดซอย
บ่ได้สร้างบ่ได้จ้างสร้างพระอาจารย์เฮ็ดกับน้าหนิงสองคนบ่ค่ะเฮ็ดกำแพงวัด
เออ เออเออ เออ
อ๋อ
ก็เฮ็ดตามกำลังต่อไปงานใหญ่ก็จ้างสร้างมาละมันเฮ็ดบ่ไหวดอกงานน้อยๆงานใหญ่ๆต้องจ้างระดับสร้างมีบ่มีก็ต้องหาให้ละคือสร้างศาลาขุดน้ำบ่อก่อศาลาเฮ็ดตั้งเสาใหญ่ๆพวกนี้ล่ะ
นะคะ
อันใดพอเฮ็ดกับสร้างนี่ก็ได้เฮ็ดไปเล่นๆคำนวณเอา
น้าหนิงเพิ่นมีแนวทางหรือบ่ค่ะพระอาจารย์
เออคือที่มีดอกคัน
แต่นนทิยาจะ
เล่าในเล่าก็มีแต่ให้ตัวเก่าตัวเก่าจักสิวางไหนเนาะ
เพิ่นว่ามันเป็นเลขภูมิมากกระซิบเพิ่นเด้อค่ะจังสิถามนั่นนี่ที่หนึ่ง
พี่แจ้ จังลองถามเบิ่ง
เพื่อ
เอาวันนี้ก็ให้ ญาติโยมที่ร่วมบริจาคด้วยใจใสศรัทธาได้อเด้อใจใสศรัทธาขอมีอานิสงส์ บ่อยอึดบ่อยอยากเกิดชาติใดก็ได้มีบุญสุมผู้บุญในพุทธศาสนาคุ้มครองดูแลรักษา เจ็บป่วยเอ็นอื่นให้พบกำแพงสวรรค์มีกำแพงล้อมรอบ เพิ่นอันสวดอัน บูรพารัศมิงอ่ะบารมี สิบทัศ ซอยเกื้อหนุนให้หนุน ให้หนุนส่งเสริมอายุมันควรยืนเกิดชาติใดก็ให้พบพ้อพุทธศาสนา ขอให้เจริญ ในวัดในว่าในเมือง ผู้ทงเฮาขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมันควรยืนเด้
สาธุ
อ วันนี้ก็ไปถามนั่นละสร้างนี้กันละผู้ซอยเพิ่นหาเพิ่นมีแนวทางแทนอาจารย์
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปตามแนวทางนำกันนะคะ
<laughs> สาธุ
ให้150เนาะบ่เข้าแต่ว่าก็ FC เพิ่นก็ร่วมเฮ็ดกำแพงนำอยู่ 2-3 คน นะคะงวดนี้ให้มันเข้าเด้อบัดนี้นะหนิงฝันไป
20เนี่ยฝันเลย
ฝัน20
20กับเขาเล่าเลยบ่เนี่ย
เขาเล่าบ่
กับหาหนึ่ง
อ๋อเออแม่น51ออกเมื่อวานนี่51ออกลาวหมดแล้วเอ้าบัดนี้เอาตัวใหม่ สิออกไทยตัวใดตัวใหม่น่ะ
92หมดแล้ว
92
กับลูกบอลเมื่อกี้นี่004สิ
004แม่นบ่อันหนึ่ง92กับ004แนวทางของเลขภูมิวัดป่ามีส่ำนี้แม่นบ่นั่นเอง
ครับ
เขาเป็นเขารุดเป็นรุดคือคลิปเดียวม้วนเดียวจบแม่นบ่
ครับ
บ่ปล่อยหลายครั้งแม่นบ่ นนทิยาอาจจะมาคลิปเดียวเด้อโค้งสุดท้ายหาเพื่อบ่ได้มาแต่ว่าคันมีคนมา ฝากเงินมาร่วมสร้าง กำแพง ก็จะมามอบคือเก่านะคะถ้าบ่มีคนฝากมาก็อาจจะมาคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ004นี่คันตัดนี่ก็สิตัดได้00กับ04แม่นบ่00กับ04สรุปว่าเลขมี3คู่เลข2ตัวมี92กับ004มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเลขภูมิวัดป่านะคะ เพิ่นบอกว่าหมู่บ้านออก51กับ20ออกลาวนะคะ เห็นบ่เนาะ
004กับ92บอก
จ้า 004 92นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
โอ้คือเว้ย เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า
แนวทางวัดป่านะคะงวดวันที่2พฤษภาคม2568นะคะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีก็จังมาร่วมสร้างกำแพงนำกันนะคะ นะคะนนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ วัดนี้จะอยู่กลางป่าอยู่ป่าซ่านะคะ อยู่ไกลนะคะ ตอนนี้ทางขาดเพิ่นก็เฮ็ดทางก็มายากจักหน่อยนะคะ ทางไปสวรรค์จะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องมายากนะคะ แนวทางของภูมิวัดป่าให้92กับ004นนทิยาตัดให้แล้ว00กับ04นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ฝันดีบ่น่ะนิง
ฮะ
ฝันดีบ่
ฝัน
ฝันจัง
20แหละฝัน
ฝัน20มันแบบออกเล่าแล้ว
ฮะ
92มันจะออก04ดิ
ที่เหลือไทยที่เหลือลาวบ่
โอ้ทั้งเลขไทยทั้งเลขลาว
มันจะออก 04ที่นี้วะเนี่ย มันว่า
ก็บ่แน่เด้เนาะ
มันจะออก 04ที่บัด
<laughs>
ออก04
กินข้าวเที่ยงแล้วแม่นบ่น่ะ
บ่ <laughs> บ่ได้
อ๋อว่า บ่ทันได้ไปกินข้าวเที่ยง เขาไปกินในบ้านนำไปนอนพุ่นบ่
กินอยู่นี่เหรอ
อ๋อกินอยู่วัดแล้วยามคืนเจ้าได้ออกมานอนเป็นหมู่พระอาจารย์บ่
บ่ จากเพิ่นบ่อยู่ส่งนอนเฝ้าเพิ่น
ฮะ
ยามเพิ่นบ่อยู่จึงออกมานอนเฝ้าให้เพิ่น
โอ้ถ้ายามเพิ่นบ่อยู่จั่งมาเฝ้าถ้ายามพระอาจารย์อยู่เจ้าก็บ่ได้มานอนข้อยก็นึกว่าเจ้ามานอนทุกมื้ออ๋อจะมาแต่ยามเฮ็ดงานแม่นบ่
บ่ได้มา
บรรยากาศดีดีเนาะอีนี่ ผู้ใดสร้างเนี่ย ปกติข่อยมาสิเป็นเพิงหญ้าเด้
ผมมันแหละเฮ็ดกับอาจารย์
บ่ ได้ สังกะสีนี่แหมสังกะสีสันไทยนี่แหมผู้ใดซื้อให้ ที่เนาะ
ไปรื้อออกมาแต่ นาดาด
อ๋อแล้วไผปูกระเบื้องให้นี่นะนิ้ง
อาจารย์ปู
บ่ได้จ้างสร้างเลยแม่นบ่
บ่
ดีเนาะ ประหยัดทุนได้หลายเนาะเฮ็ดเองเลย ไม้ก็อยู่ในป่านี่ล่ะเนาะตัดมาเฮ็ดแม่นบ่คะ อ้าวสรุปว่าแนวทางวัดป่านะคะเลขภูมิ92กับ004นะคะตัดให้แล้ว00กับ04เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ให้ FC โชคดีนำเด้อนันนี้จะได้ร่วมสร้างกำแพงซอยกันนะคะ
เอาปังปังด้วยก่อนนี่ปังปัง
พระอาจารย์บอกว่าเอาปังๆ ไปแตก3โตเลยเด้อแตก3โตได้เฮ็ดกำแพง
ปุ๊บผู้ได้แตกตามตัวมันคือของ
ก็มีอยู่ของแม่นางบ่แตก3โต
เก่ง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 
อ้าว ขอบคุณนานิงหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของนานิงเลขวัดป่าเลขภูมินะคะ
อ้าวพี่น้องนะ
เด้อพี่น้องเพิ่นสร้างกำแพง เพิ่นบ่ได้จ้างสร้างพี่น้องเพิ่นเฮ็ดกันเองพวกน้าหนิงกับพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดกันสองคนพี่น้อง เพิ่นสร้างกันสองคน หาก็เริ่มสร้างติน้าหนิง
ศรัทธา
พี่น้อง
ศรัทธา
เพิ่นก็จะเฮ็ดไปพู้นยาวฮอดพู้นพี่น้องพู้น เฮ็ดตามงบพี่น้องงบมาแบบใดเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ บรรยากาศเป็นแบบนี้เนาะ